สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการท้องถิ่นเที่ยวไทย คลิปนี้ชื่อทริปมีชื่อว่า ปลายทางชื่อสีชมพู ถ้าพูดถึงคำว่าสีชมพู คุณนึกถึงอะไรครับ สำหรับบางคนอาจคือความโรแมนติก แต่สำหรับเราวันนี้ สีชมพูคือชื่ออำเภอเล็กๆ ในจังหวัดขอนแก่น ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ อาหารอร่อย และผู้คนที่น่ารักกว่าที่คุณคิด ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในอำเภอสีชมพูครับ บรรยากาศข้างทางคือดีมาก ธรรมชาติล้อมรอบ และที่สำคัญที่นี่มีคาเฟ่และที่เที่ยวที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามี เริ่มต้นทริปเรากันที่มื้อเที่ยงที่ร้านสบายสบายสีชมพู รสชาติอาหารอีสานแท้ๆ แต่หน้าตานี่คือระดับพรีเมียมเลยครับ เปิดบริการทุกวันเมนูแนะนำหมูกรอบจิ้มแจ่ว หรือจะเป็นคอหมูย่างร้อนๆหอมๆ อร่อยต้องลอง หมูจุ่มหม้อดิน ยำผักบุ้งกรอบ แซ่บจี๊ดโดนใจ กรอบนอกนุ่มในคลุกเคล้ากับน้ำยำรสจัดจ้าน สดแซ่บถึงใจ กุ้งแช่น้ำปลา สูตรเด็ดครัวสบายสบายๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน กระเทียม พริกสดและใบมิ้นท์หอมๆ ไข่ตุ๋นหม้อไฟ หมูสับและไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล อร่อย นุ่ม หอมกลุ่น ร้อนๆจากเตา ร้านตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสี่ห้า หมู่ สิบห้า ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพู โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า ที่นี่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย หลังจากอิ่มท้องก็ได้เวลามาเช็คอินครับ ที่นี่คือไร่ภัทราวรินทร์คาเฟ่แอนด์แคมป์ ตั้งอยู่ในบ้านซ้ำขาม ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู ที่พักกลางไร่ บรรยากาศแบบ open field ลมเย็นๆ วิวทุ่ง และกาแฟดีมากครับ บรรยากาศหน้าฝนเขียวสดชื่นสบายตา ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชน ได้เรียนรู้ธรรมชาติ การได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ มีกิจกรรมมากมายที่ไร่แห่งนี้ พระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยงามที่สุดครับ ทุกอย่างมันนิ่ง เงียบ และรู้สึกว่าชีวิตช้าลงได้จริง ๆ คืนนี้เรามาจบวันแบบบ้านๆด้วยหมูกระทะที่ไร่กัน สามารถสั่งให้ทางไร่จัดการสั่งให้ครับ ของสด น้ำจิ้มเด็ด และที่สำคัญ ราคาเป็นมิตรสุดๆครับ วันแรกที่สีชมพู พาเราไกลจากความวุ่นวาย ไม่ต้องไปให้ถึงเชียงใหม่ ที่นี่ก็มีธรรมชาติที่พอดีกับใจเรา พรุ่งนี้เราจะไปเช็คอิน คาเฟ่ชื่อดังอีกหลายแห่งในอำเภอสีชมพูกันครับ
เอาในไร่ภัทราวรินทร์วิถีชาวบ้าน คาเฟ่ท่ามกลางทุ่ง และรอยยิ้มจากโฮมสเตย์ เช้านี้ที่สีชมพู เงียบ สบาย และเต็มไปด้วยอากาศที่คุณอยากเก็บกลับบ้าน ความรู้สึกตอนนี้เหมือนบ้านที่ไม่มีสัญญาณมือถือ แต่เชื่อมต่อกับใจเรามากที่สุดครับ ออกเดินทางต่อ หลังจากชาร์จแบตเต็ม เราเดินทางกันต่อ เพราะวันนี้เราจะไปเจอคาเฟ่สวยๆ กลางทุ่ง และพักที่โฮมสเตย์ชื่ออบอุ่นว่ายายตาแอทโฮม เที่ยงที่ Jasmine Cafe and Restaurant นี่คือ Jasmine Cafe feel ตกแต่งน่ารัก ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพู มุมถ่ายรูปแนววินเทจ แสงดี เมนูแนะนำ สปาเกตตี้คาโบนาร่า กระเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า ผัดไทยห่อไข่เด็ดๆ สเต็กหมูชุดประหยัด พิซซ่าฮาวาเอียน อาหารจานเดียวกับของหวานปังปิ้ง และอาหารทานเล่นอีกมากมาย ปิดท้ายกันด้วยเครื่องดื่มชาผลไม้แบบจุกๆ ชานม กาแฟสดอีกหลากหลายเมนู พักที่ยายตาแอทโฮม กินนอนเที่ยวในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน กินอาหารถิ่นเที่ยวในหมู่บ้าน เปิดทุกวัน จะมาแบบ one day trip หรือ สอง วัน หนึ่ง คืนก็ยินดี มาใช้ชีวิตช้าๆ ไปด้วยกัน สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า บรรยากาศในยามค่ำคืนกับพื้นที่ส่วนตัวของผู้มาพักและมาใช้ชีวิต มีอุปกรณ์ปิ้งย่าง ห้องน้ำในบ้านสะดวกสบาย เรียบง่ายเหมือนมาบ้านญาติ มีหอดูดาว มีข้าวและอาหารชุมชน วันหนึ่งที่เต็มไปด้วยคาเฟ่ดีๆ รสชาติอาหารดีๆ และสิ่งที่ดีที่สุดคือ ความเป็นกันเองของคนที่นี่ สีชมพูไม่ได้สวยแค่ชื่อ แต่อบอุ่นถึงใจ ตื่นเช้าแบบไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกเลยครับ เพราะเสียงไก่กับกลิ่นกาแฟทำหน้าที่ได้ดีมาก <laughs> เช้านี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ท่องเที่ยวชุมชน เที่ยววิถีสีชมพู ยินดีต้อนรับนักเดินทางทุกท่านที่อยากมาใช้ชีวิตที่ slow life เสร็จจากอาหารเช้าเราเดินทางกลับขอนแก่น ระหว่างทางแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกัน แนะนำร้านที่นี่มีเตี๋ยว ถนนสายสีชมพูเข้าชุมแพ ร้านจะอยู่ขวามือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมาก แบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ส้มตำก็อร่อย โดยเฉพาะตำโคตรลาว การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้พาเราไปเจอแค่ที่ใหม่ๆ แต่ทำให้เราได้ย้อนกลับไปใช้ชีวิตช้าๆ แบบที่ลืมไปแล้วว่าดีแค่ไหน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้ากับความสุขเล็กๆ ในท้องถิ่นไทย สวัสดีจากสีชมพู ติดตามตอนต่อไป เที่ยวท้องถิ่นแบบมีใจ